ไปถึงอีกข่าวหนึ่งต้องบอกเป็นข่าวที่น่ารักน่ารักของสวนสัตว์ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้สวนสัตว์ที่เยอรมนีนะคะ คือเพิ่งจะเปิดตัวลูกเสือขาวจำนวน สี่ ตัว คือเสือขาวนี่เป็นสัตว์ที่หายากมากเลยนะคะ เพราะว่าใกล้ที่จะสูญพันธุ์ค่ะ คราวนี้ก็เลยนับว่าเป็นข่าวดีของสวนสัตว์เยอรมนีนะคะ เสือขาว สี่ ตัวนี้มีเพศเมีย สาม ตัว แล้วก็ตัวผู้อีก หนึ่ง ตัวค่ะ เกิดที่สวนสัตว์เมื่อวันคริสต์มาสที่ผ่านมา ก็เหมือนกับเป็นของขวัญวันคริสต์มาสของสวนสัตว์เลยนะคะ ซึ่งลูกสิงโตเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากแม่สิงโตชื่อว่าเคียร่า แล้วก็พ่อสิงโตชื่อว่ามาดีบ้าค่ะ จริงๆ แล้วสิงโตขาวนี่นับว่าเป็นสิงโตที่มียีนด้อยนะคะ ผิวหนังมีสีจางมาก เป็นสัตว์ที่หายากมากในธรรมชาติ แล้วก็ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมแล้วอยู่ที่แอฟริกาใต้ค่ะ ซึ่งพวกมันก็มักจะตกเป็นเหยื่อของเหล่านักล่าในแอฟริกาใต้นะคะทำให้ตอนนี้กลายมาเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ค่ะ
สิงโตขาวก็คือเป็นสัตว์ที่มียีนด้อยจะไม่เหมือนกับสิงโตเผือก
ค่ะ
อืม
อ่าก็คือจะแตกต่างกันนะครับก็ก็เป็นข่าวดีเป็นข่าวน่ารักน่ารักกันนะครับ
ค่ะ